นี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเตะแบบตัดนะครับ หรือว่าเตะแบบ roll drive หรือว่าการเตะแบบปิงนะครับผม ซึ่งถ้าสมมติว่าเราสามารถเตะแบบนี้ได้เนี่ยเราไปคัดตัวที่ไหนก็ตามเนี่ยเรามีโอกาสติดสูงเลยนะครับผม การเตะเนี่ยตอนที่เราเตะไปเนี่ยเราจะสังเกตว่าลูกฟุตบอลเนี่ยมันจะไม่ได้หมุนซ้ายด้านข้างแบบนี้นะครับลูกฟุตบอลเนี่ยมันจะหมุนตรงๆแบบนี้นะครับผม รูปแบบเริ่มแรกในการที่เราจะเตะเนี่ยเราเริ่มจากการใช้ในส่วนของปลายเท้านะครับผมทำมุมนะครับกับเท้าที่วางนะครับในลักษณะ 90 องศาแบบนี้นะครับผมนี่ครับเริ่มแรกนะครับเราเริ่มจากการวางแล้วก็เตะช้อนไปด้านใต้ก่อนนะครับนี่ครับใช้ส่วนของรองเท้าปลายนิ้วโป้งด้านข้างนะครับผมในการที่เราเนี่ยเตะช้อนไปนะครับเท้าหลักเห็นไหมครับในลักษณะ 90 องศาแบบนี้นะครับนี่ครับเริ่มแรกเนี่ยเราฝึกเตะแบบนี้ก่อนนะครับช้อนไปที่ใต้บอลนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บอลเนี่ยมันจะม้วนตรงๆนะครับผม ไปใต้บอลก่อนเราสามารถเตะในรูปแบบด้านใต้บอลได้แล้วนะครับผมคราวนี้นะครับเราก็จะความแรงนะครับผมนี่ครับทำมุมเหมือนเดิมนะครับ90 องศาเหมือนเดิมนะครับผมเตะนะครับตอนที่เราเตะเนี่ยแน่นอนครับเราจะยืนตรงๆแล้วเราเตะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากมากเลยนะครับเราต้องทำการยืนเฉียงนะครับ45 องศานะครับเพื่อที่ทำการวางเท้าแล้วก็เตะให้ได้90 องศานะครับผมนี่ครับเท้าซ้ายก็จะยืนในลักษณะ45 องศาเฉียงแบบนี้นะครับเท้าขวาเนี่ยก็จะยืนในลักษณะ45 องศาเฉียงแบบนี้นะครับผมครับก้าวไปนะครับแล้วให้ได้องศานะครับเราใช้ปลายเท้านะครับในการเตะก่อนนะครับผมนี่ครับยืน45 องศาแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ปลายเท้าเตะไปนะครับวาง90 องศาครับก็เตะไปนะครับสังเกตไหมครับว่าลูกฟุตบอลเนี่ยจะผุนลักษณะตรงๆแบบนี้เลยนะครับแล้วบอลมันจะพุ่งไปนะครับ จากนั้นนะครับพอตอนเราสามารถจับจุดการใช้ปลายเท้านะครับในฟุตบอลทำ45 องศากับเท้าวางแล้วเตะไปดังใต้ลูกฟุตบอลให้ลูกฟุตบอลเนี่ยหมุนในลักษณะตรงๆแบบนี้ได้แล้วนะครับคราวนี้ครับเราจะเลื่อนนะครับมาเป็นจุดของโคนนิ้วโป้งนะครับเลื่อนให้ใกล้เข้ามาที่สุดนะครับผมบางเพราะมันเป็นกระดูกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับตอนที่เราเตะเนี่ยลูกฟุตบอลเนี่ยก็จะพุ่งได้แรงมากขึ้นนะครับผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บอลเนี่ยก็จะพุ่งไปได้แรงมากขึ้นมากที่เราใช้ปลายเท้านะครับอาจจะไม่ได้โดนใต้ลูกฟุตบอลมากจุดใต้ที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ส่วนที่เหยียบขึ้นมาเนี่ยตอนที่เราโดนกลางระหว่างใต้ลูกฟุตบอลกับกลางลูกฟุตบอลนะครับทำให้บอลเนี่ยมันจะพุ่งนะครับ ทั้งโด่งแล้วก็ทั้งพุ่งแรงเลยนะครับผม ก็ดูนะครับถ้าสมมติว่าเราสามารถเตะในลักษณะบอลตัดสวยๆแบบนี้ได้เนี่ยแน่นอนครับเราไปคัดที่ไหนเนี่ยเราเตะในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยคนที่เขาเป็นกรรมการเนี่ยเขาก็จะเห็นเลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถเตะได้นะครับแล้วเราเนี่ยก็จะมีโอกาสในการคัดตัวติดสูงมากเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับ